สวัสดีค่ะ ห่างหายไปนานมากๆ ไม่ได้อัปเดตสวนกุหลาบมาฝากเพื่อนๆกันเลยค่ะ ก่อนอื่นขอสารภาพก่อนเลยนะคะว่าที่หายไปไม่ได้หายไปไหน แค่เว้นวรรคพักรักษาอาการเอ็นข้อศอกอักเสบเท่านั้นค่ะ สาเหตุหลักๆก็มาจากการที่เรายกย้ายกระถางกุหลาบ เปลี่ยนตำแหน่งที่ตั้งทิศทางการวางบ่อยๆนั่นแหละค่ะ จนเกิดอาการเอ็นข้อศอกอักเสบ สะสมเรื้อรังและกรณีของเราคืออักเสบทีเดียวข้างเดียวไม่พอนะคะ คือเป็นทั้งสองข้างพร้อมกันเลยค่ะ ก็เลยจำเป็นต้องพักรักษาตัวงดกิจกรรมต่างๆไปช่วงระยะเวลาหนึ่งก่อนค่ะ วันนี้ก็พร้อมแล้วนะคะ กลับมาอัปเดตสวนกุหลาบของเรากันต่อดีกว่าค่ะ ว่าช่วงที่ห่างหายไปมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง กุหลาบต้นไหนรอด ต้นไหนร่วง กันบ้างไหม อัปเดตไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมีพบก็ต้องมีจาก ไม่เว้นแม้กระทั่งกุหลาบของเราค่ะ และต้นกุหลาบที่สิ้นอายุไขไม่ได้ไปต่อของสวนเราก็คือ Orange Bubble ค่ะ ก่อนอื่นขออนุญาตเล่าที่มาที่ไปให้เพื่อนๆได้ทราบกันก่อนนะคะว่า Orange Bubble จะเป็นกุหลาบต้นแรกๆที่เราเริ่มปลูกเริ่มเลี้ยงกุหลาบเลยค่ะ เรารับต้นมาเมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายนปี สองห้าหกห้า ตอนรับมาจะเป็นงานกระถางขนาด สิบห้า นิ้วนะคะ เป็นต้นกุหลาบที่ใหญ่ที่สุดของสวนเราเลยค่ะ และต้นสมบูรณ์มากๆ ดอกดกมากๆ บานสะพรั่งเต็มต้นไปหมดเลยค่ะ ถ้าวันนี้น้องยังอยู่ก็จะมีอายุครบหนึ่งปีแล้วค่ะ แต่น่าเสียดายมากๆเลยนะคะ น้องเป็นรายแบ็กยืนต้นตายหลังการตัดแต่งต้นครั้งล่าสุดที่ผ่านมาค่ะ ส่วนสาเหตุนั้นเกิดมาจากหลายอย่างประกอบกันค่ะ ตรงจุดนี้ขอสารภาพก่อนเลยนะคะว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาเราไม่ได้ดูแลสวนกุหลาบดีเท่าที่ควรค่ะ ไม่ได้พ่นยาใดๆเลย คือเว้นวรรคพักทุกอย่างแบบจริงๆจังๆมากอะค่ะ ขอบอกว่ายากันเชื้อรานี่แหละค่ะสำคัญมากๆ จำเป็นมากๆ อย่าได้ขาดเลยนะคะ ยิ่งเป็นฤดูฝนที่มีความชื้นสูงเสี่ยงเชื้อรารากเน่ามากๆค่ะ โดยเฉพาะช่วงเวลาที่ตัดแต่งกิ่งด้วยจุดนี้สำคัญจริงๆค่ะ ไม่ควรเว้นวรรคพักยากันเชื้อราเด็ดขาดค่ะ ประกอบกับปัจจัยภายนอกเหนือการควบคุมเช่นฟ้าฝนค่ะ คาดการผิดชีวิตเปลี่ยนจริงๆค่ะ ตรงจุดนี้สำคัญด้วย กรณีของเราตัดแต่งปุ๊บฝนตกปั๊บ งานเข้าเลยค่ะ และอีกหนึ่งสาเหตุคือตอนตัดแต่งต้น เราตั้งกระถางไว้ในที่ร่มไม่ได้เจอแสงแดดด้วยค่ะ ยิ่งเพิ่มความชื้นให้มากขึ้นไปอีก และนั่นคือหลายสาเหตุที่ประกอบกัน แต่ที่สำคัญและปฏิเสธไม่ได้เลยจริงๆ ก็คือความสับเพร่าของเรานี่แหละค่ะ ความที่เราไม่ได้สำรวจดูกิ่งก้าน ที่ตัดแต่งแบบละเอียดรอบด้านดูแค่ผ่านๆเห็นเฉพาะแค่ด้านใดด้านหนึ่งด้านเดียวเท่านั้นไม่ได้สำรวจรอบต้นก็เลยทำให้พลาดตรงจุดนี้ไปค่ะจุดที่เขาซ่อนอยู่ด้านหลังและในที่สุดก็เป็น dry back อะค่ะนี่คือที่มาที่ไปนะคะกว่าเราจะเห็นคือกิ่งดำรามจากปลายยอดด้านบนรามลงมาจนถึงบริเวณกะโหลกที่ติดตาเรียบร้อยแล้วค่ะพอถึงจุดนี้คือต้องทำใจอย่างเดียวนะคะไม่สามารถทำอะไรได้แล้วพอหลังจากนั้นต้นก็จะเริ่มดำและลามจากจุดที่ติดตาค่อยๆรามไปจนถึงยอด ตายตามไปทีละกิ่งทีละกิ่งกินเวลาเกือบเดือนได้อะค่ะช่วงระหว่างนั้นก็เราก็เลยตัดสินใจตัดเอากิ่งที่ยังเหลืออยู่มาลองปักชำลงในกระถางก่อนเลยค่ะทำแบบง่ายๆเลยนะคะคือตัดกิ่งปักลงดินในกระถางเดิมและอีกส่วนหนึ่งก็แบ่งมาปักลงดินในกระถางเล็กอีกใบหนึ่งค่ะโดยใช้วิธีคลุมถุงพลาสติกไว้และวางไว้ในที่ร่มทิ้งไว้เกือบประมาณสองเดือนได้อะค่ะคือตอนนี้ต้องลองทำทั้งสองแบบเลยนะคะเพื่อรักษาสายพันธุ์นี้ไว้ให้ได้ก่อนยอมรับว่าเสียดายมากๆเลยค่ะแต่ในความโชคร้ายก็มีความโชคดีได้เช่นกันนะคะปรากฏว่าต้นที่เราลองปักชำมีรากงอกออกมาเกือบทุกกิ่งเลยค่ะทำให้ตอนนี้เรามี Orange Bubble รุ่นจูเนียร์เยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ ส่วนวิธีทำก็ไม่ยุ่งยากเลยนะคะแค่ตัดกิ่งที่ยังสดและ dry back ยังรามไม่ถึงโดยเลือกกิ่งที่ไม่อ่อนหรือแก่จนเกินไปตัดแบบตรงๆความยาวประมาณ หกถึงเจ็ด นิ้วได้อะค่ะแล้วลิดใบหรือกิ่งเล็กๆออกให้หมดปักลงดินในกระถางเดิมแค่นั้นเลยค่ะง่ายมากๆใช่ไหมคะ ก่อนปักเราก็ไม่ได้จุ่มน้ำยาเร่งรากหรือว่าอะไรทั้งนั้นค่ะช่วงระหว่างรอน้องเจริญเติบโตก็ไม่ได้ดูแลอะไรเป็นพิเศษด้วยนะคะก็อาศัยรดน้ำบำรุงต้นในทุกๆวันตามปกติเลยค่ะ อีกส่วนหนึ่งที่ปักลงกระถางเล็กแยกต่างหากกระถางนี้เรารดน้ำให้ดินชุ่มนิดนึงนะคะไม่ให้ดินแห้งจนเกินไปค่ะแล้วก็นำกิ่งที่เราตัดไว้แล้วปักลงไปเช่นกันค่ะจากนั้นเอาถุงพลาสติกคลุมไว้ไม่ได้ดูแลอะไรเป็นพิเศษเลยค่ะทิ้งไว้ในที่ร่มไม่ให้โดนแสงแดดประมาณเดือนกว่าๆเกือบสองเดือนช่วงระหว่างนั้นไม่ได้เปิดดูหรือรดน้ำเลยนะคะแต่สังเกตเห็นจะมีละอองน้ำติดที่ถุงพลาสติกและที่กิ่งก็จะมีใบผลิออกมาหลายใบเลยค่ะช่วงระหว่างนั้นรออย่างเดียวนะคะรอเพื่อให้แน่ใจว่ารากงอกแล้วแน่นอนไม่โดนน้องหลอกค่ะพอบางทีเขาอาจจะผลิใบออกมาได้เนื่องจากมีสารอาหารบำรุงต้นเดิมค้างอยู่ทำให้เราเข้าใจผิดว่ามีการเจริญเติบโตมีรากงอกแล้วตรงจุดนี้ก็ต้องเพิ่มการสังเกตเข้าไปนิดนึงค่ะเราก็เลยต้องเผื่อเวลาเพิ่มความมั่นใจไม่ให้โดนหลอกแล้วค่อยทำการเปลี่ยนกระถางให้น้องกันค่ะแต่ติดปัญหานิดนึงนะคะคือตอนเราปักชำลงไปเราปักกิ่งถี่และแน่นกันเกินไป ทำให้ตอนที่ขุดแยกออกมาปลูกลงกระถางใหม่ค่อนข้างลำบาก ไม่มีช่องว่างระหว่างต้นมากพอค่ะ ประกอบกับรากของเขาค่อนข้างยาวแล้วด้วย ทำให้ตอนที่จะขุดย้ายกระถางรากจะเกี่ยวกันขาดหรือไม่ก็รากสะเทือนได้ ตรงจุดนี้ต้องเว้นช่องว่างระหว่างต้นให้ห่างนิดนึงก็จะดีค่ะ หรือว่าถ้ามีถุงดำกระถางเยอะใช่ไหมคะ แยกปักลงต่างหากก็จะยิ่งสะดวกยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ ไม่ต้องมาคอยเปลี่ยนย้ายกระถางเสี่ยงรากสะเทือน หรือขาดด้วยค่ะ ช่วงปลายฝนต้นหนาวนี้ถ้าเพื่อนๆท่านใดเริ่มตัดแต่งลองไปทำดูได้นะคะ ไม่เสียหายอะไรดีกว่าตัดทิ้งไปเฉยๆค่ะ บางทีเราอาจจะได้กุหลาบสายพันธุ์ที่เรารัก สายพันธุ์ที่เราชอบเพิ่มขึ้นมาโดยที่ไม่ต้องเสียเงินไปซื้อได้ด้วย แต่ถ้ากิ่งไหนที่ปักลงไปแล้วเป็นสีดำนั่นคือไม่ได้ผลนะคะ ให้เก็บกิ่งที่ดำนำออกมาทิ้งข้างนอกเลยค่ะ อย่าปล่อยทิ้งไว้ในกระถางค่ะ อาจจะเสี่ยงทำให้เป็นเชื้อราลงดินได้ กันไว้ก่อนดีกว่าค่ะ อ๋อและเพื่อนๆอย่าลืมแต้มปูนแดงหรือยาทาปิดปากแผลที่กิ่งไว้ด้วยนะคะ กันไว้ก่อนดีกว่าค่ะ เพื่อลดความเสี่ยงและเพิ่มความสบายใจให้ตัวเราเองด้วยค่ะ คลิปนี้จึงเป็นคลิปที่แสดงถึงจุดจบและการเริ่มต้นใหม่ของ Orange Bubble ที่สวนของเราค่ะ ขอบคุณทุกๆการติดตามทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ที่มีทักทายกันเข้ามา ขอขอบคุณทุกๆท่านอีกครั้งที่ยังไม่ทิ้งกันไปไหนนะคะ ขอบพระคุณจริงๆค่ะ เจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ